สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราสามคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
จะมาสร้าง mission ในการใช้เงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง วันนะคะ
ซึ่งเหตุผลที่เราจะใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อหนึ่งวันนะคะ ก็คือพวกเราเนี่ยมีเงินกันคนละ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าต้องใช้ หนึ่ง อาทิตย์ หนึ่ง อาทิตย์ก็คือ แปดร้อยสี่สิบ บาทนะคะทำให้พวกเราเนี่ยจะมีเงินเก็บคนละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เอาไว้ใช้ซื้อของต่างๆ นานาได้อีกค่ะ
ใช่
ค่ะ ก็รอติดตามนะคะว่าเราสามคนนะคะ จะทำ mission นี้ complete หรือว่า fail นะคะ ติดตามชมจนจบคลิปนะคะ
ค่ะก่อนที่เราอ่ะจะไปทำ mission นะคะ จะไปเริ่มทำ mission เราต้องไปเรียนกันก่อนค่ะตอนนี้ วิชาที่เราจะไปเรียนวันนี้ก็คือวิชา
Math Analysis
Math Analysis ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เรียนวิชา Math Analysis เสร็จแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็รู้สึกแบบว่าหิวมาก
เดี๋ยวเราจะพาไปกินร้านดังย่านมอนอกันค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงร้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ
ไปดูกันว่าเราจะกินอะไรกันนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวกันเสร็จแล้ว มื้อนี้เราเสียคนละ
สี่สิบห้าบาท
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน
ชาขุนพลนะคะ เราจะพาไปดูกันว่าเราสามคนจะสั่งเมนูอะไรกันนะคะ
และน้ำแก้วนี้เราใช้งบไปคนละ
สามสิบบาท
สามสิบบาท
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเรียนวิชา
วิจัยนะคะ
วิจัย
ตอนนี้นะคะเราก็เรียนวิชาวิจัยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปติดตามกันว่าตอนเย็นนะคะ เราสามคนจะไปกินอะไรนะคะ ตอนนี้นะคะก็เย็นแล้วนะคะ เราอยากเราสองคนนะคะ อยากกินของแซ่บนะคะ ไปดูกันว่าเราจะกินของแซ่บอะไรบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ
สรุปยอดเมื่อกี้นะคะ เราเสียไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท น้ำผึ้งเสียไป สี่สิบห้า บาท ส่วนเราสองคนเสียไปคนละ ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาท
แสดงว่า mission นี้น้ำผึ้ง
complete คนเดียว
ส่วนเราส่วนเราสองคน
หนึ่งคน ติดลบคนละสิบบาทค่ะ
สิบบาท วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ
บ๊ายบาย ตามชมจนจบ ติดตามชมจนจบ จนจบคลิปนะคะ
อ้วนจัง
อุ้ยยังไง
สวัสดีค่ะ
อ้าว
เอา
อ้าว
เอา
ตอนนี้นะคะ อะไรวะ ตอนนี้นะคะ อะไรวะ